ดูรูแมงป่องครับ แมงป่องช้าง นี่รูใหญ่ นี่รูนึง นี่รูนึง นี่อีกรูหนึ่ง เดี๋ยวเราจะทำการขุด ขุดกันเลย ยังไม่เจอนะครับ ขุดใหม่ นี่ตัวใหญ่ เห็นไหม ได้แล้ว ตัวใหญ่ ทำจับให้ดู ดูตัว ตัวใหญ่ๆ เดี๋ยวเราจะขุดรูนี้กันนะครับนี่รูนี้ แล้วก็รูนี้สองรู เจอไข่อะไรไม่รู้พี่น้อง เต็มเลยดู ผมจะขุดต่อหรือจะพอแค่นี้ แต่มันไม่ออกไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองขุดต่อกันดู นี่ครับเราขุดได้10 กว่าตัว แมงป่องช้าง เดี๋ยวเราจะมาลองเพาะพันธุ์กันดูนะครับ นี่เราก็จำลองที่เราจะเลี้ยงนะครับนี่ มีน้ำนี่น้ำนะครับนี่น้ำ ลูกมะพร้าว แล้วก็ที่ปลูกต้นไม้นะครับเพาะกล้า เราจะลองมาปล่อยกันนะครับนี่ครับ นี่ เห็นไหมครับนี่ เดี๋ยวเราจะลองปล่อยกันเลยนะครับ เราก็ปล่อยกันเลยนะครับ มีกี่ตัวไม่ได้นับนะครับขุดมาเมื่อกี้นี้ ตัวที่หนึ่ง ขออภัยนะครับ ไม่กล้าจับกลัว ตัวที่หนึ่ง ตัวใหญ่ๆนะครับนี่ หนึ่งตัวผ่านไป นี่ก็ตัวใหญ่ครับตัวที่สอง ดู ตัวที่สองดูตัวที่สอง ผ่านไป ตัวที่สามนี่ครับตัวเมียครับนี่ ครับตัวเมียกำลังไข่ครับนี่ มีไข่ครับนี่ ไข่ท้องเบ้อเร่อเลยครับนี่ตัวที่สามไป อันนี้ลูกมันนะครับ อันนี้ลูกมัน 4 5 5 6 7 8 9ตัวนะครับ เอาเลยเดี๋ยวเราจะจับใส่กันนะครับ ไป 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 โอเคครับ หมดแล้วครับ อันนี้ก็จะเป็นปลวก ปลวกเราก็จะเอาไปลงไปด้วยเลยนะครับ ในปลวก ครับ ก็มีแค่นี้ เดี๋ยวเราจะทำการปิดฝา แล้วเราก็จะดูว่ามันจะมีความคืบหน้ายังไง ครับ นี่ครับ มันก็ลงไปหลบอยู่ใต้นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูว่ามันอยู่ยังไง นี่ครับ นี่ นี่ เต็มเลย นี่ ครับ เดี๋ยวมันก็อยู่ในนี้แล้วครับ นี่ นนนตัวนึง นนนนนน ครับ แค่นี้แล้วครับ เดี๋ยวผมอัปเดตใหม่นะครับ ครับ สวัสดีครับ